สรุปตลาดหุ้นหนึ่งนาที วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี หกแปด เซ็ตบวก สอง จุด ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จุด มูลค่าซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท เป็นต่างชาติประเภทเดียวที่ขายสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท มาเช็คทางสหรัฐกันก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดลบ จากข่าวที่ทรัมป์ไม่พอใจข้อเสนอการค้าของสหภาพยุโรป จึงได้ขู่เก็บภาษีนำเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้น ทรัมป์ก็บอกว่าได้คุยกับสหภาพยุโรปแล้ว และตกลงเลื่อนเก็บภาษีออกไปเป็นวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ สำหรับตลาดหุ้นไทย วันนี้ส่วนใหญ่ดัชนีอยู่ในโซนลบ และวันนี้ไทยมีประกาศข้อมูลการค้าระหว่างประเทศเดือนเมษายน ส่งออกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้าเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดมองว่าส่งออกน้อยกว่าที่คาด อีกประเด็นหนึ่งก็คือนำเข้าสูงกว่าส่งออกมาก ทำให้ตลาดกังวลการนำเข้าสินค้ามาสวมสิทธิ์การส่งออกของไทยครับ